สวัสดีค่ะมาพบกับเบลล่านะคะ วันนี้เราจะมาทำ Touchable Challenge ค่ะ หรือการรับคำท้ากินผักนะคะ มีผักกี่ชนิดมาดูกันเลย ผัดกะเพราค่ะ ผัดผักรวม และก็ กะหล่ำปลี เอ้ย ไม่ใช่กะหล่ำปลีค่ะ ผักกาดขาว ก็จะมาทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะกินเป็นบรอกโคลีค่ะ
หนึ่งมักกะลีสองดอกกะหล่ำ
ซองดอกกะหล่ำค่ะ
สามเห็ด
กลัวเห็ดกินไม่ได้
ไม่ได้เราค่อยคลายมาค่อยเอาไม้นี่มา มาแล้วมองไม่เห็นเส้นผมแม่
โอ้โห
ไม่เห็น
กินกับคุณแม่นะคะ แม่บ๊ายบายนะ ชูมืออย่างนี้ไหม <laughs> อย่างนี้ก็จะเป็นเห็ดนะ เห็ดอะไรนะ เห็ด อัน
เห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะอันนี้ เกิดกินไม่ได้อะ อ่ะ ลองมากัน
อร่อยกรุบกรุบ
เดี๋ยว
ที่เหมือนปลาหมึก
นะคะ
เห็นหรือยังวะ อยากขายเขาเห็นเลยหันหลังนะ
อิว
เอามาไหม
ผม อะไรมาขึ้นจมูกเบลอะ โอ้ยเด็กนั้นตกรอบใช่เลย
เอาเห็นไหมมั้ย
สรุปเห็ดหอมกินไม่ได้นะคะมันแบบ ยังไงอะ มันแบบ
กินแล้วนะกินแล้ว
ไม่แบบกินแก้ นี่ค่ะ มาชิมค่ะ บวบนะคะ อ่ะ มีแครอท กินได้ค่ะ เฉยๆ นี่ค่ะ ต่อไปแครอทค่ะ แครอท ถ้าใครกินเยอะๆนะคะ แครอทแก้มจะแดงค่ะ อร่อยค่ะ ขอหม่ำข้าว บรอกโคลี เอ้ยไม่ใช่บรอกโคลีค่ะ ขอโทษ ข้าวโพดอ่อนค่ะ จะหวานหวาน ในจานนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ ขอกินน้ำก่อนค่ะ น้ำหมดอีก มาดูจานที่แบบ ว่าน่าจะเผ็ดมาก
ไม่ใช่อะไร
ผัดกะเพรานะคะ ดูพริกดิ พริก เห็นแล้วก็แบบแสบปาก มาค่ะ ผัดกะเพรา เพื่อไม่สองเลย โอ้ย ยังไม่เห็นแล้วเซฟ โอ้ พริกแมวพริก อีแมวพริก แมวพริกอะ เดี๋ยวโอเค แต่เหนียวค่ะ แต่ว่าอร่อย
กินข้าวบ้างเบลกินข้าวบ้าง
อยาก อ้อมเหมือนกันเผ็ดมาก
แต่ไม่มาเลย
ผักกาดขาวนะคะ แต่ว่า อแบบกินกับ น้ำจิ้ม มาค่ะ
ไม่ดี ฟังเรื่องราวของไม่ดีแล้วถึงกำลังมองว่า ชีวิตคนเราบางที จริงๆคนที่เขาเกิดมาแล้วมีคู่ก็มี แต่อย่างน้อยชีวิตของ คือตั้งแต่ตอนเขาบอกแล้วว่างๆเขาก็ไปช่วยงานวัดไปร้องเพลงช่วยวัด
ก็นะคะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าเขาต้องร้องเพลงดีแน่
ผักกัน7อย่างกินได้
เขาใช้วิธีการร้องแบบ
6 อย่างค่ะ
สุรพงษ์มีหางเสียงแล้วร้องตัดคำแล้วก็
เห็ดหอม กินไม่ได้จริงๆค่ะเหมือนกินวาซาบิแล้วมัน
ใช้อะไรเยอะแหละคือร้องแบบร้องสะอ้านธรรมชาติแล้วฟัง
เหมือนอะไรจืดเข้าสมองอะค่ะ
รู้เรื่องมากที่ถือว่าน้อง
ก็
เป็นยอด
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
กำลังใจให้ทุกเรื่องนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งเพื่อแจ้งคลิปใหม่ทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ บาย บ๊ายบาย